กับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ SaTanG caster gaming นะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Raft กันนะฮะ ก่อนอื่น เข้าไปในเว็บเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่เว็บไว้ให้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเข้าไปที่ Download Now เสร็จแล้วกดตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วเลือกอันใดอันหนึ่งที่อันนี้ของ Windows ซึ่งผมโหลด2อันนี้นะฮะ แล้วพอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ ให้ลากออกมาหน้าเดสก์ท็อปเสร็จแล้วใส่โฟลเดอร์ไว้โฟลเดอร์หนึ่ง เสร็จแล้วกดคลิกขวา เสร็จแล้วกดแตกไฟล์ครับผม เสร็จแล้วก็จะได้ไอ้โฟลเดอร์นี้มากดเข้าไปแล้วกดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็ปรับขนาดหน้าจอ กดตัวนี้คือแบบ ไม่เต็มหน้าจอเท่าไหร่นะฮะ ต้องปรับเป็น 1800 ถึงเต็มหน้าจอ แล้วกด play เล่นได้เลยครับ งั้นก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย